ได้รับพยากรณ์อากาศนั้นนะตอนบ่าย ตอนบ่าย ก็บ่ายแก่ๆมาดู เอ เราจะยังไงเราจะทำยังไง ก็ดู มาถึง ประมาณตีหนึ่ง เดี๋ยว ก็รู้สึกว่า ต้องต้องดูต้องใช้ ไอ ที หน่อย ใช้ Information Technology เราก็ใช้ Information Technology เอ๊ะรู้สึกว่าแองเจล่านี่ จะแพ้ จะแพ้แรง คือแพ้แรง จะต้อง จะต้องบอกต้องเผยให้ทราบ แพ้แรงนางมณีเมขลา ก็เลยบอกไป ตอนตีหนึ่ง ว่าให้บอก กรมอุตุนิยมว่า พรุ่งนี้จากซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนี่ย จะกลายเป็น depression และต่อไปอีกสองวัน จะเป็น หย่อมความกดอากาศ ต่ำ ที่จะอยู่แถวแถวไหหลำ หรือเข้าไปเมืองจีนวันรุ่งขึ้น ก็ดูไอทีต่อไปเอ๊ดีนะ ที่เราพูดนั้นนับว่าถูกพอสมควร ควรจะถูกพอสมควร แต่ว่าทาง วิทยุ พวก ซี เอ็น เอ็น พวก บี บี ซี เขาก็ยังบอกว่าเป็นไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่นอีก วันรุ่งขึ้นก็เป็นไต้ฝุ่นวันต่อไปก็เป็น Severe Tropical Storm Storm หมายความ เป็น พายุโซนร้อนที่รุนแรง แต่ดูไม่รุนแรง เราก็ยืนยันว่า เมืองไทยไม่เป็น แล้วในที่สุดท่านทั้งหลายเจอแองเจล่าที่ไหน ก็คงไม่ได้เจอไม่ได้เจอคุณแองเจล่าเลย คุณแองเจล่าไม่เข้า แต่คุณสมิธบอกเข้า ขอโทษคุณสมิธนะ คุณสมิธวันก่อนนี้มาพบ แล้วก็ถามมายังไงก็เลยบอกว่าก็มอบให้ นางมณีเมขลาไปเจรจา ก็ก็ได้ผลดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ ดิฉันพรพจีสิริสิทธิ์ค่ะ
ดิฉันภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ เมื่อสักครู่ก็คือพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ เกี่ยวกับ
ค่ะ
พายุไต้ฝุ่นแองเจล่าซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ แล้วผู้คนก็เสียชีวิตไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วกำลังจะพัดเข้ามาประเทศไทยค่ะ คนไทยเองก็แบบโอ้โหอกสั่นขวัญแขวนนะคะ เพราะตอนนั้นประเทศไทยเราเพิ่งจะเจอพายุเกถล่มภาคใต้ไป
อืม
เราก็ไม่ไหวเนาะ
ค่ะ
พระองค์ติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับพายุลูกนี้จนเป็นตีหนึ่งตีสองเลยนะคะ จนรู้สึกว่ามั่นพระทัยละว่าเมื่อพายุแองเจล่าเนี่ยเข้าสู่ประเทศไทยจะต้องอ่อนกำลังลงและไม่สร้างความเสียหายอะไร ซึ่ง ตรงนี้ตรงข้ามกับที่กรมอุตุเขาพยากรณ์เอาไว้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นที่กรมอุตุเนี่ยคุณสมิธสมิธคุณสมิธสมิทธิโรจน์ก็เป็นอธิบดีในขณะนั้น แต่เชื่อไหมในที่สุดเป็นตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า คาดหมายไว้ค่ะ
ค่ะ
คือพายุไม่ก่ออันตรายร้ายแรงอะไรให้กับประเทศไทยเรานะคะ แล้วทรงมีพระอารมณ์ขันนะคะ
อืม
ทรงบอกว่าเนี่ยนางมณีเมขลาจากเรื่องพระมหาชนกไปเคลียร์กับคุณไต้ฝุ่นแองเจล่าเรียบร้อย
นอกจากพระอารมณ์ขันแล้วนะคะ พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างที่เราทราบเนี่ย
อืม
ทรงมีเยอะแยะมากมายเลยและที่เห็นได้ชัดนะคะ
อืม
ด้านการทำงาน นอกจากเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประสงค์นิกรชาวไทยแล้วค่ะ
ค่ะ
พระองค์ก็ยังทรงปรีชาสามารถในกิจกรรมนันทนาการหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในพระราชกรณียกิจนะคะ ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงค่ะ
หลากหลายพระอิริยาบถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ขณะทรงพระเกษมสำราญในกิจกรรมต่างๆ ทั้งกีฬา ดนตรี การถ่ายภาพ งานศิลปะ และงานช่าง ที่ทรงปฏิบัติในเวลาว่าง นอกเหนือจากพระราชกรณียกิจที่ทรงงานหนัก เพื่อพสกนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปีถูกรวบรวมและบันทึกไว้ในหนังสือภาพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับนันทนาการ โดยกรมพละศึกษามอบหมายให้อดีตผู้ช่วยราชเลขาธิการ ประสบโชคอ่อนก่อ บอกเล่าเรื่องราวกิจกรรมนันทนาการ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระปรีชาสามารถ โดยกิจกรรมเหล่านี้ยังนำไปสู่พระราชกรณียกิจที่ก่อประโยชน์นานับประการแก่ชาติ และพสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้
ท่านทรงใช้ดนตรีเป็นอาวุธ ท่านใช้เป็นดนตรีเป็นอาวุธจริงๆ เป็นอาวุธที่ไม่ได้ไปไปทำร้ายคนนะครับ เป็นอาวุธในการที่จะใช้ในการที่จะดึงให้กับคนรอบๆท่านเนี่ย สามารถที่จะมาอยู่ใกล้ท่านได้ โดยที่ไม่เกิดความระแวง โดยที่ไม่เกิดความกลัว ไม่เกิดความเกรง เพราะเมื่อเล่นดนตรีแล้วฟังท่านเล่นดนตรีเนี่ยทุกอย่างมันสนุกสนานไปหมด และในเวลาเดียวกันเวลาเสด็จพระดำเนินไปต่างประเทศเองท่านก็ใช้ดนตรีเป็นเครื่องเชื่อมสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนนักดนตรีด้วยกัน ในเวลาเดียวกันก็ใช้เป็นเครื่องเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยกัน เรื่องกีฬาที่ทรงอุปถัมภ์เนี่ยมันเริ่มจากแบดมินตันไงครับอย่างที่ว่าไว้เนี่ยนะครับคือช่วงนั้นเนี่ยสมาคมแบดมินตันเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นครั้งแรก เสร็จแล้วก็ยังไม่มีองค์กรใดๆทั้งสิ้นในการที่สนับสนุน ในเรื่องในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่องเงิน ท่านก็ต้องพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ส่วนหนึ่งเนี่ยไปบำรุงสมาคมนี้เพื่อให้สมาคมนี้สามารถที่จะอยู่รอดได้เพราะว่าท่านทรงเล็งเห็นแล้วว่ากีฬาแบดมินตันเนี่ย เป็นกีฬาที่คนไทยเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ดีแล้วก็สามารถที่จะเล่นสู้กับต่างประเทศได้ด้วยทำไมท่านจึงมองอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าท่านทรงเล่นเล่นกีฬาแบดมินตันด้วยพระองค์เองด้วย ท่านจึงทรงทราบดีว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนไทยที่จะ ฝึกฝนแบดมินตันจนกระทั่งไปถึงจุดสุดของโลกได้ในลักษณะอย่างนั้นซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ท่าน คาดคะเนและคาดเดาไว้ด้วยสายพระเนตรอันแหลมคมจริงๆสามารถจะเอานันทนาการมาสร้างประโยชน์ให้กับคนได้ สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เป็นใช้ประโยชน์ให้กับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ถ้าอ่านแล้ว แบบเพลินๆไปก็ได้ความสนุก ถ้าอ่านแบบวินิจพิเคราะห์ก็จะได้ประโยชน์จากการที่ว่าอืมทำอย่างไร ก็จะเกิดประโยชน์ได้ดี
หนังสือภาพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับนันทนาการ นอกจากจะมอบให้สถาบันพละศึกษา และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้ว ยังแจกฟรีให้กับประชาชนทั่วไปอีกจำนวน แปดร้อย เล่ม ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนเพื่อรับหนังสือได้ ที่บริเวณชั้น สี่ สยามดิสคัฟเวอรี่ เวลาเที่ยงตรงถึง สองทุ่ม ตั้งแต่วันนี้จนถึง สอง ธันวาคมนี้ และสามารถชมนิทรรศการที่จัดแสดงภาพบางส่วนจากหนังสือได้ ณ บริเวณเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราจะได้รับฟังบทเพลงเยอะแยะมากมายนะคะที่เหล่าศิลปินเขาร่วมใจกันถ่ายทอดออกมาค่ะเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะซึ่งล่าสุดค่ะครูผู้ควบคุมวงดนตรีกาญจนพลินนะคะอย่างครูออด จิรวุฒิกาญจนพลินค่ะก็ได้น้อมหัวใจถวายความอาลัยผ่านบทเพลงแสงเทียนนำไทยค่ะ
แสงเทียนที่เคยส่องแสงสว่าง สาดส่องแวววาวสร้างความหวังให้ทุกคน
เพราะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเปรียบเสมือนแสงเทียนส่องใจคนไทยทั้งชาติตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปีทายาทรุ่นที่สองครูออด จิรวุฒิกาญจนพลินผู้ควบคุมวงดนตรีกาญจนพลินจึงน้อมหัวใจถวายความอาลัยจรดปากกาเขียนเนื้อร้องและทำนองเพลงแสงเทียนนำไทยขึ้นซึ่งขับร้องและบรรเลงโดยนักร้องประสานเสียงและนักดนตรีกว่า ยี่สิบ ชีวิตบันทึกเสียงที่สตูดิโอของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนเพื่อเผยแพร่ทุกช่องทางพร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
คือเราต้องทำอะไรแน่นอนฮะในนาม ในนามพระสงฆ์นิกรคนหนึ่งในนาม วงดนตรีคณะศิลปินนักร้องนักนักดนตรีที่เรามาเต็มใจมาช่วยกัน เพื่อเป็นการน้อมถวายอาลัยแล้วก็ เพื่อแสดงความจงรักภักดี แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดพระองค์ท่านเป็นพระผู้ประเสริฐสูงสุดของแผ่นดินไทยพูดถึง แสงเทียนเปรียบเหมือนพระองค์ที่จุดประกายแสงเทียน ส่องสว่าง ตลอด เอ่อการทำงานของพระองค์เจ็ดสิบปี นะฮะเป็นแสงเทียนที่นำทางให้คนไทยได้รู้จักการดำเนินชีวิต สร้างความสุข และก็ปลดเปลื้องความทุกข์ของพระสงฆ์นิกรของทุกองค์มันก็จะคงสว่างไสวไปตลอด ชั่วกาลนานนิรันดร์เลย
ครูออดเผยว่าวงดนตรีกาญจนผลินเคยได้ถวายงานเฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า อยู่หลายครั้ง แต่ที่ภาคภูมิใจที่สุดคือคุณพ่อครูสมานกาญจนผลินได้ประพันธ์ทำนองเพลงสดุดีมหาราชาร่วมกับครูชาลีอินทรวิจิตรเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งเพลงนี้ได้ถูกยกให้เป็นเพลงแห่งแผ่นดินที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญนอกจากนี้ครูออดยังตั้งใจอนุรักษ์และสืบสานเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ผู้ซึ่งเป็นองค์อัครศิลปินให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้สัมผัสถึงพระอัจฉริยภาพรอบด้านและรักษาให้เพลงเหล่านี้ได้คงอยู่สืบไป
ผมภูมิใจนะที่ได้เกิดในสมัยรัชกาลที่เก้าเรามีพระเจ้าอยู่หัวที่เป็น เป็นอัครศิลปินที่มีความเป็นเลิศในทุกศิลปะของ ในด้านศิลปะนะฮะ แล้วยิ่งดนตรีสากเรื่องในด้านดนตรีด้านประพันธ์เพลงเนี่ยผมว่าท่านเป็นหนึ่งของโลกนะฮะเพราะว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้มันควรจะมีการสืบสานต่อ ในการที่นำเพลงพระนิพนธ์พระนิพนธ์ของพระองค์ท่านเนี่ย มาให้ เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ มีหลักสูตรการสอนบทเพลงพระนิพนธ์ที่เกิดขึ้น ในเมืองไทย ไม่เพลงของท่านสูญหายไปเพราะบทเพลงของพระองค์ท่านเนี่ย พระองค์ท่านพระนิพนธ์จากจิตวิญญาณของทุกตัวโน้ตเนี่ยจากจิตวิญญาณของพระองค์ท่านเองนะฮะ แล้วก็เพลงเหล่านี้มันมีชีวิตไง มันไม่มันจะมันจะอยู่คงอยู่ไปตราบจนนิรันดร์ล่ะ คือก็เคยเคยทรงพระดำรัสว่า ในศิลปะหลายแขนงเนี่ยอย่างเป็นภาพวาดอะไรเนี่ย เวลาผ่านไปยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยสีมันเปลี่ยนแต่เพลงของท่านสีไม่เปลี่ยน มันก็คงยังคงอยู่เนี่ยแล้วก็มันอยู่อย่างชั่วนิจนิรันดรด้วย
ขอขอบคุณปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัว สเนลเอ็ก by สยามสเนล ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ อีกครั้งที่ปวงชนชาวไทยจะรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อแสดงความจงรักภักดีในงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานพบนิทรรศการแห่งพระเมตตาชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่ฟังเพลงพระราชนิพนธ์และอีกมากมายทั้งวันทุกวันตลอดเดือนธันวาคมนี้และมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้โดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร บริษัทโอสถสภาจำกัด ดีแท็ก ผลิตภัณฑ์โรซ่า และบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและแสดงพลังสามัคคีตั้งปณิธานทำความดีเพื่อผู้อื่นอย่างยั่งยืนตามรอยพ่อของแผ่นดินด้วยกันนะคะกับงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานซึ่งงานเนี่ยจะมีตลอดเดือนธันวาคมไปจนถึงมกราคมปีหน้าเลยนะคะและเดี๋ยวพิธีเปิดจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมนี้ค่ะเวลาบ่ายสองโมงที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับคุณแม่แอ๊วปราณี
หนังสือสาม
คุณแม่ของขวัญอุษามณีนะคะแล้วก็คุณแม่ตุ๊กปราศัยอันนี้เป็นคุณแม่ของกอล์ฟพิชญะ
อ่า อ่า
ทั้งคู่เนี่ยนะคะได้มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือของพระนักเทศน์ชื่อดังท่านววชิระเมธีนั่นเองค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาเปิดใจถึงข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย
หนังสือ สามสิบแปด วิธีโชคดีตลอดชีวิต The Supreme Auspices in Life ผลงานการเขียนโดยพระนักเทศน์ชื่อดังท่านววชิรเมธี ที่รวบรวมเรื่องราวอันเป็นมงคลชีวิต ทั้งในการทำงาน การดำเนินชีวิต การสร้างแรงบันดาลใจ และหลักธรรมอันเป็นข้อคิดคำสอนดีๆ โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายร่วมสมทบทุนในการสร้างวิปัสสนาคาร อาคารนอนสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ณ ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย นอกจากนั้นนะคะภายในงานยังมีคุณแม่ดาราอย่างคุณแม่แอ๊วปราณีของนางเอกสาวขวัญ อุษามณีเดินทางมาร่วมงานในฐานะลูกศิษย์ของท่านววชิรเมธีด้วยโดยคุณแม่แอ๊วได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์ของลูกสาวที่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาผิดใจกันว่าตอนนี้กลับมาแฮปปี้เหมือนเดิมแล้วแถมยังย้ำว่าช่วงที่ผ่านมาสาวขวัญได้กลับมานอนที่บ้านทุกคืนค่ะส่วนข่าวมาว่าสาวขวัญและกอล์ฟจริงจังกับความรักครั้งนี้ถึงขั้นวางแผนจะแต่งงานกันนั้นแม่แอ๊วก็ตอบทันทีว่าให้ไปถามคนปล่อยข่าวเองจะดีกว่าค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะ ขวัญไม่ใช่ว่ากับแม่ไม่ได้ไม่เข้าใจกัน เราก็ตามใจลูกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แม่ไม่ได้มีทิฐินะระหว่างแม่กับลูกอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็โตขึ้นเขาอาจจะมีเพื่อน ค่ะอันนี้ก็ให้เขาได้คิดได้ตัดสินใจ แม่ก็คอยประคับประคอง อยู่ข้างๆอ๋ออันนี้ต้องไปถามน้องนะคะ ถามถามน้องคุณก๊อฟนะคะ ใครให้ข่าวอาจารย์ หนูให้ข่าวไปเอาข่าวมาให้แม่ดูก่อนนะคะ <laughs> หนูก็ไปถามกับคนนั้นเลยอะค่ะ ว่าเขามั่นกัน ค่ะนี่คือแม่
เช่นเดียวกับคุณแม่ตุ๊กปราศัยคุณแม่ของหนุ่มกอล์ฟ พิชญะที่เผยว่าได้พูดคุยกับคุณแม่แอ๊วเป็นปกติเพราะรู้จักกันมานานหลายปีแล้วก่อนย้ำว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันอย่างที่หลายคนเข้าใจส่วนเรื่องความรักของลูกชายกับสาวขวัญคุณแม่ตุ๊กก็เผยว่าเมื่อเห็นลูกมีความสุขคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยินดีด้วยค่ะส่วนเรื่องการพัฒนาไปถึงขั้นการใช้ชีวิตคู่คงปล่อยให้ลูกชายเป็นคนตัดสินใจเองค่ะ
ไม่เคยมีปัญหากับคุณแม่น้องขวัญอยู่แล้วในแง่มุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คุยกันเหมือนปกติอะค่ะ แล้วส่วนใหญ่ก็คุยเรื่องธรรมะค่ะ
ความรักเขาทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีนะคะก็เห็นเขาก็รักกันดีค่ะคำว่าพร้อมมันมันพูดยากนะมันหลายปัจจัยอะ มันต้องอยู่ที่คนสองคนเขาคุยอะว่าคำว่าพร้อมคืออะไรก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่เขา
หรือว่ามีแย้มๆไหมคะว่าคนนี้แหละค่ะลูกสะใภ้แม่
อ๋อมันไม่ต้องแย้มมั้งคะเพราะว่าอันนี้มันก็เห็นกันทั่วมันหมดอยู่แล้วอะ มันมันประกาศอย่างเห็นเด่นชัดอยู่แล้วเนาะ
เรื่องคนนี้แล้วนะแม่นะ
อันอันนี้ไม่ใช่แม่เลือกนะเขาเป็นคนเลือกก๊อฟเลือก
นอกจากนั้นนะคะคุณแม่ตุ๊กปราศัยยังเอ่ยปากชมสาวขวัญผ่านสื่ออีกด้วยว่าเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีแถมยังกตัญญูรักและเลี้ยงดูครอบครัวด้วยส่วนเรื่องที่หลายคนลุ้นว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพทั้งสองครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันอีกหรือไม่นั้นคุณแม่ตุ๊กแย้มว่าถ้ามีโอกาสและเวลาเหมาะสมก็คงจะได้เห็นกันค่ะ
ก่อนที่เราจะพักโฆษณาแล้วไปดูบันเทิงต่างประเทศ เราจะปิดท้ายเบรกนี้กันที่เรื่องของอ้ำอธิชาตินะคะ
ค่ะ
กับที่บอกว่าไปเป็นผู้จัดแล้วเจอมรสุมถาโถมจะเข็ดหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวก็มีคำตอบกับข่าวลือที่ว่าแล้วจะกลับมาซบรังเก่าหรือเปล่า ก็มีคำตอบค่ะ
แม้จะไม่ฟันธงว่าจะกลับมาคืนรังวิกสามพระรามสี่หลังสยายปีกนั้นแท่นผู้จัดละครค่ายดิจิตอลแต่พระเอกล่ำล่ำอ้ำอธิชาติก็ยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับผู้จัดละครคู่บุญปิ่นณัฐนันท์ถึงผลงานละครเรื่องใหม่แล้วแต่ยังไม่ได้สรุปรายละเอียดค่ะส่วนงานผู้จัดละครที่ทำเรื่องแรกก็เจอปัญหาใหญ่เข้าซะแล้วหนุ่มอ้ำก็บอกว่าทั้งตนและศรีภรรยานัทมีเรียไม่ได้รู้สึกเสียความมั่นใจเพราะถือว่าทุกบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะนำไปพัฒนางานชิ้นต่อๆไปและระหว่างนี้แม้จะยังไม่ได้ตัดสินใจทำเรื่องใหม่แต่ก็พยายามศึกษางานเบื้องหลังอยู่เรื่อยๆค่ะ
ก็ไม่ได้เข็ดนะครับ ถ้าถามว่าจริง ๆ แล้วคือจริง ๆ แล้ว เอาง่าย ๆ ว่าเราได้ทำงานที่ที่ที่มันหนักมากขึ้น แล้วก็เรามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันหลาย ๆ อย่างมากขึ้น แต่ปัจจัยอื่น ๆ นั้นเนี่ย ด้วยงานผู้จัดผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะทราบว่ามันไม่ได้อยู่ที่เราอย่างเดียว
ไม่ประสบความสำเร็จกับงานผู้จัดอย่างเงี้ย
ครับ จริง ๆ ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ เพราะอย่างอย่างที่ผมบอกแล้วว่า งานผู้จัดก็เป็นงานที่ที่เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง การทำงานถ้าเรามีอุปสรรคมีอะไรที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมได้คือประสบการณ์ที่ที่เข้มข้นมาก ๆ
ส่วนงานซีรีส์เรื่องแรกในฐานะผู้จัดละครนั้นหลังมีปัญหาจึงยังไม่สามารถผลิตอีกสองตอนที่เหลือได้หนุ่มอ้ำก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะพับโปรเจกต์หรือเดินหน้าผลิตในภายหลังเพราะรอผู้ใหญ่ทางค่ายดิจิทัลต้นสังกัดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอขอบคุณ ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศตราสามแม่ครัว คาเฟ่อเมซอน วุฒิศักดิ์คอสเมติก
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า กับบทเพลงยิ้มสู้ผ่านเสียงร้องของวงเกสโนวาค่ะ และกลับมาอัปเดตข่าวกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดียังมีหวังอยู่ ยามพงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟก็ทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะทำความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน